สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำการเล่น Minecraft ซึ่งความจริงผมอัดไอครับแต่ผมลบทิ้งไว้เนื่องจากมันแหลกอะนะซึ่งวันนี้เราจะมาทำการ เอาชีวิตรอด เอาความจริงผมเผลอเอา human ไม่สิเราจะมาทำการ test mod นี้กันนะซึ่งผมเผลอเอาแบบนั่นก็เอาแบบนี้ซึ่ง damage ของมันอยู่ในระดับที่ตีชุดนี้เท่าไรไม่เข้าแต่ผมต้องถอดชุดก็ ตีแรงอยู่ในระดับหนึ่งนะเจ๊แต่ถ้ามีชุดก็ทำอะไรไม่ได้โอ้ย แรงอยู่ครึ่งหัวใจเลยนะตาย ดู combo โอเคเรียบร้อย ต่อไปครับเจ้าวิสนะครับตอนก็ตามมาทำการ เห็นไหมมันจะทำการกินยามัน ก่อนสามอันเลย แดกยาด้วยเราจะได้ของมาด้วยนะถ้าขาพวกนี้ไม่ต้องสนใจกระสุนพวกนี้ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย มานี่มา กอดไว้กอดไว้ โอ้ย เจ็บ อะไรเนี่ย มันยืนไม่ได้ลงมา เออ เออ โอเคกลับมา ดิกลินพิลเจอร์ก็คือมันก็คือพิลเจอร์ ต่อไปเจอนะมันจะถือขวานมานะ ซึ่งอุ๊ยวิ่งแล้วอ่ะวิ่งแล้วโหแรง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 
ไปไหม ไปหายายกอง
ของเยอะของเยอะ
ไปเก็บเสื้อผ้า
ชีนหัวแตก นี่แบบรวดเร็วไหนนะก็คือ what the fuck เดี๋ยวกินกินกินมา ไม่สิ โอเค มา จริงมันสามารถสแปมตีได้เลยซ้ำนะ สปา ไม่ต้องสนใจเสียงคนร้องไห้เอ้ย ใหญ่เหรอใหญ่คิดแล้วว่าเหล่พ่อมากเหรอโอ๊ยทีมที่ ระเบิดอ๋อ มันก็มันจะระเบิดอัดตูดเรานะ ต่อไปเจ้าอะไรไม่รู้นะ เราจะลองทำการด้วยปืนหนึ่งนัดไม่แตกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ติดเอฟเฟกต์อะไรมากมาย ก็เร่ไปก่อน
มาแม่พาไปอาบน้ำเลยเร็ว มา แม่ให้น้องออกมา
ไป
มาแม่พาไปอาบน้ำ
โอเคตอนนี้ก็ผมเอ้ยทำไมมันบินได้ตัวบินได้ นี่ นี่ นี่เนี่ย โอ๊ย
พรุ่งนี้แม่
โอ๊ยโอ๊ย
มาเอาพัดออกไปก่อนนะ
เกสองซะ ไม่ตายเอาไปเอาไป เป็นไงนะโอ้เย่ ไอวิน แต่เสียงไมค์ผมอาจจะ โอ๊ย ตัวอีวอเกอร์ปะเนี่ยมันดูดทำไมล่ะโอ้ ฮึบนี่เนี่ยตัวแตก นี่มันคือประเด็นกลัวอีวอเกอร์ไปว่าไหนอีวอเกอร์นะความจริงผมก็ข้ามลำดับแหละต่อไปครับเรือแบบซึ่งผมไม่ได้อ่านชื่ออุ้ย ไอตัวนี้ที่มันต่อ อึดมากอึดมากแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ดาบเลย ส ปินเตอร์นะ มันคือตัวพ่นพิษอัดใช้ได้นะโอ้ย มันจะติดสถานะคลอนเซตก็คือเหมือนเชื้อรามั้ง เชื้อราคอนเซปต์อะ โอ้ย
ใส่ยาไหมลูก
โอ้ย
ไอ้นิดเดียวมันก็หายนะ
เฮ้ยมันพ่นเต็มไปหมดเลยไม่ไม่ไม่ ไม่กินอ่ะ กระจอกอุ้ยมีกระจอกเนี่ย
เก็บผ้าก่อนนะลูกนะ
สแปม สแปมรัวๆสแปมสแปมจิระคิกจิระคิก อ่ะไม่ได้เสกมาน้ำมังอ่ะเนี่ย
พี่แบงค์อยู่ฝั่งนี้นะแบงค์
นะ อ๋อเหรอ โอ๊ย โอเคตัวต่อไปนะครับ Trader ก็คือ trader ที่ โอ๊ยทำไมต้องมันล่องหนมันต้องตามันไม่ล่องหนน่ะตาย easy ต่อไปเอง ก็ดูเหรอให้ดีนายจะ โอ๊ย ตึงเดิงป๊าบเดี๋ยวต่อไปก็หมดแล้ว โอเคคลิปเนี่ยจะสั้นหน่อยนะมันไม่ได้จะสั้นหน่อยมันสั้นมาก อยู่น้ำอยู่น้ำ อยู่น้ำอยู่น้ำคือมันอาจจะไม่ยาวมากแต่ความจริงผมก็มีอันนี้เป็น modpack นะซึ่งความจริงผมก็เหมือนเอา ถ้าอยากใครอยากได้ modpack นะครับอันนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่าง modpack ผมเองเนาะ ซึ่ง modpack ตัวนี้นั้น ความจริงก็คือเหมือนของพี่เอเคเป๊ะไหมก็ไม่เป๊ะแต่เอผมพยายามหาให้ได้ที่สุดแล้วนะความจริงก็ยังเหลืออีกหลายอย่างนะเดี๋ยวผมยังไม่ได้เอามาครบนี่ เนี่ยยังมีอยู่ นี่อันนี้ อาวุธยังต้องรีวิวอาวุธด้วยนะ เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม โอเคแต่ตอนนี้ผมคงต้องเอาอาหารใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่แน่ โอเค เริ่มจากการเอาอาหาร นี่แหละเอาเป็น นี่เลย แล้วก็ต้องมานั่งกิน อาจริงผมก็เอาน้ำวางไว้ก็ได้นะ เอาน้ำ วางไว้ ปรับกลับเป็นโหมด survival และแดก โอ๊ย ไปเกิดใหม่ซะโลไม่ได้ใช้แหละโลมันกากอะครับน้องๆโอ้ดีครับ เทนแน่ คิวฉันจะรู้ถ้าคิวแกคิดว่าฉันจะทำอะไร แม่กูแดกอีกแล้ว จะเกิดเยอะกันจังเลย เยอะอะไรเยอะแยะวะ กินน้ำก็กินไม่ได้อีกอม ช่างแม่งไป มันไม่ซะ อะดึงดึง อร่อยออกไป อย่า ตอน โอเคตัวนี้นะคะเป็นโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นนะซึ่งมันอึดมา2ที3ที4 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอเค13รอบนะถ้าเป็นดาบมิทลอยนะซึ่งดาบผมไม่ โอเค1 2 3 4 4เหรอ ว้าวมาก ก็คือเป็นตัวสปอร์ที่สามารถทำให้แบบเราติดเชื้อได้นะซึ่งเชื้อได้ไม่แรงมากซึ่งวิธีการ โอ้ย ตกใจ ตกใจจริง ทำไมกูกดสแปม มันเจ็บมันลืมไม่ให้กู โอ้ยโอ้ยโอ้ย impossible impossible ว้า
แบงค์นี่ไงเสื้อหนูใส่ได้เห็นไหม
ใส่ได้
แบงค์ น่าจะได้อยู่
โอเค ตูม โอ้ย โอเคอาวุธผมไม่อยากค่อยอยากรีวิวนั่นจะขี้เกียจเกินไป โอ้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 ค้างไปซั่ว โอเคตอนนี้ทุกอย่างปลอดภัยแล้วนะจ๊ะทุกอย่างปลอดภัยมากซึ่งอาวุธมันก็ครับผมยังไม่รู้วิธีครับซึ่ง มันต้องไป มันซึ่งมันผมไม่รู้นะ โอเค เราเจ้านี่นะ โอเคเราจะมาทำ saber นะอ๋อ infected saber ใช่ป่ะงั้นผมเขียนเลยแล้ว เขียนเลยนะเนาะ infect คือเหมือนจะ craft ยังไม่ได้นะครับเนื่องจากยังไม่มีสูตร craft อย่างเป็นทางการนะฮะ เอาง่ายคือมันยังไม่มีสูตร craft แหละแค่เสกได้เฉย กด shift เพื่อทำการใช้วอลสามารถปีนกำแพงได้ อันนี้ก็คือแบบว่าเราเหยียบเพื่อมันจะทำการส่งสัญญาณให้คนอื่นนะอย่างเช่นเราเจอ infected ตัวหนึ่ง infected human อยู่ตรงนี้ มันไปเสกไม่ได้เสกตรงนี้ถ้าเราเหยียบ สมมติผมเหยียบ มันเราจะถูกดูดเลือดนะครับ ถ้าเป็นอีกอันหนึ่งก็คือน่าจะเหยียบแล้วแบบ อ๋อเหยียบแล้วคือจะติดพิษเลยโอเค ต่อไปนะครับ human ก็คือคนตาย ที่เริ่มมีศพอะไรขึ้นหญ้าก็เป็นรูทออกมาซึ่งตอนนี้มันไม่มีอะ และเราก็มาอยู่ถึงจุดสูงสุดแล้วเรียกว่าจะทำอะไร ซึ่งผมก็ ถ้ามันบอกว่าผมรู้ตัวละครไม่ผมไม่รู้ทั้งหมดอะผมพอจริงอะ ถ้าอยากให้ผมถ้าผมเล่นอะผมก็เอารู้ตัวละครมาก่อนอะไรเงี้ย ก็มันก็จะเป็นอะไรที่ดีเนาะ ทำไม่ได้ใช่ เอเนเดนินซะ บาดาเบซะสปอร์ นี่ฟอร์เนส คอสโบ นัดเดียวเลยเหรอ แล้วเอฟเฟกต์มันไม่น่าจะ โอ้โห ทุกคนดูนะ เอาจากตัวนี้เอาจากตัวที่อึดแล้วกันนะอย่างเช่นเจ้า นี่ ตัวดาบอะไรตั้งหลายรอบยังไม่ ปรับอ่ะนัดหนึ่งไม่ตายเรามาลองอีกนัดหนึ่งกัน คอสโบ ปรับไม่ตาย ดาบแม่งกากกว่านี้เท่าไหร่อีก เอ็นมอนปม อุ้ยอุ้ย น้อย งานค้อนรับพวกมันโดยเฉพาะอุ้ย เด เด เอ้ยรู้แล้วเขามาไว้ทำไมเขาให้ ชอบเน็ต ชอบเน็ตชอบ และมันในเมื่อมันแพ้ไฟแล้วดาบแล้วต้องติด yes ดาบนี่แหละเป็นดาบที่โหดที่สุดสามารถฆ่าพาราไซได้เกือบทุกตัว วิโซปาม อาเพ เฮ้ย มัน impossible อะครับน้อง น้อง น้อง น้องมันตายยากจัง ผมว่าอาวุธที่โหดที่สุดในโลกใบนี้น่าจะเป็นปืนปืนนี่แหละปืนปืน นี่นะรู้ไหมปืนอะไรโหดที่สุด นี่ปืนนี่เลย ปืนนี่แหละดูไว้ นี่ก็ให้ เอาเดบอลไอ กี่ร้อยนัดก็ยอม เซฟเจอโซ ปืนที่ทำให้หูผมหูร้อน กับถังขยะที่ทำให้เกมคุณเลย กับ ซองยาวขาวใหญ่ แรง ก็มาถึงอย่างเงี้ยนะซองยาวขาวใหญ่ขาวใหญ่ขาว สแปมอุ้ย อุ้ย วัด นี่ในเมื่อมันแพ้ อันนี้ใช่ไหมเราก็จะสามารถเผามันด้วย เผา เกมผมยัง FPS 80 ได้ยังไงครับเนี่ย เจบดอเดซอดันด้วยอีเฟอร์เอาละ มอม แบบอย่างนั้นแบบนี้แหละ เดี๋ยวค่อยไปแก้ใหม่เอาแหลกโว้ย สวยงาม บายบายก็ คลิปนี้อาจจะไม่สั้นหรอกประมาณ 14 นาทีก็น่าจะพอทนดูกันได้นะซึ่งมันก็ดูเช้าไปบ้าง ซึ่ง ผมไม่ใช่คนแบบแนวขยันที่ต้องมานั่งเทสอาวุธนั้นอย่างผมขี้เกียจเลย ซึ่งมันเป็นการเสริมคนโง่ดี เดี๋ยว มันจะสุ่มใช่ไหมถ้าวางเยอะๆ นี่ไงมันสุ่ม ไอชิปเราจะได้ดอกไม้ ถ้ายืนเราจะได้สุ่ม เทมาดอน เฮ้ยไปเถอะต้องทำอะไรปัญญาอ่อนเละ บ๊ายบายทำไม skin ผมเป็นสตีฟเนี่ย อ้าวคลิปไม่ตัดอ่ะ ตัดสิ